เรื่องนี้เป็นปัญหาสำหรับน้องๆหลายคน อ่านโจทย์แล้ว เขียนสมการไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบไหมครับ สวัสดีครับ พี่โยจากช่อง Gorporchannel ครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสอบภาคกภาคขภาคครวมถึงการสอบข้าราชการ ใครที่ตั้งใจจะสอบภาคกนะครับ รวมถึงการสอบเป็นข้าราชการนะครับ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย ในคลิปนี้ ครูพี่ตุ๊กจะช่วยปูพื้นฐานความเข้าใจ ให้สามารถเขียนสมการ จากโจทย์คณิตศาสตร์ได้เป็นยังไงไปชมกันในคลิปนี้ครับ
ดูกันต่อนะคะ อันนี้ก่อนที่จะขึ้นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะ อันนี้มาฝึกเขียนสมการดูก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคน เพราะหลายๆคนบอกว่าอ่านโจทย์แล้วเขียนสมการไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกกันดูเบื้องต้นกันนะคะ ว่าจะต้องดูมีเทคนิคในการหาในการเขียนสมการยังไงนะคะ อันดับแรกเลยสมการนะคะ ในโจทย์ในข้อความเนี่ยมันต้องมีคำคำหนึ่งที่บ่งบอกถึงตัวแปร ถูกไหมบ่งบอกถึงตัวไม่ทราบค่า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็ให้คำคำนั้นน่ะจำนวนจำนวนนั้นน่ะเป็นตัวไม่ทราบค่า แล้วก็ค่อยๆร้อยเรียงตามที่โจทย์ให้มานะคะ อ่ะดูตัวอย่างข้อแรกเลยสองเท่าของจำนวนหนึ่งบวกกับห้าเท่ากับแปด หาตัวแปรก่อน หาตัวแปรให้เจอก่อนตัวแปรอยู่ตรงไหน ตัวแปรอยู่ตรงที่จำนวนหนึ่งนี่ไง เห็นไหมคะ ตัวแปรอยู่ที่จำนวนหนึ่งอ่ะอันนี้คือให้เป็นตัวแปรอะไรดีอ่ะ a แล้วกัน เป็นตัวแปร a นะคะสองเท่าของคำว่าสองเท่าคือการอะไรคะ คือการคูณ ถูกไหมสองเท่าคือการคูณ คูณกับใคร ของใคร ของจำนวนหนึ่งก็แสดงว่าสองคูณกับ a ถูกไหมคะ แสดงว่าเป็นสองคูณกับ a ถูกไหมอ่ะสองคูณกับ a แล้วเจอเครื่องหมายอะไร บวก บวก เห็นไหมคะ บวกอะไร บวกห้า เท่ากับ แปด นี่ค่ะ รูปแบบการเขียนสมการนะ อันนี้แค่เขียนเฉยๆนะ ยังไม่ต้องไปแก้สมการนะคะ ฝึกเขียนเฉยๆนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง สองเท่าของผลบวก อ่ะ หาตัวแปรก่อน ตัวแปรคือจำนวนหนึ่ง ตัวแปรอ่ะ อันนี้ให้เป็น b แล้วกัน อ่ะ สองเท่าของผลบวก ดูนะคะ มันจะต่างกันกับโจทย์เมื่อกี้นะ หลังคำว่าของ หลังคำว่าของคือจำนวนหนึ่ง ก็คือเอาสองมาคูณกับ a ได้เลยนะคะ แต่อันนี้หลังคำว่าของคืออะไร คือผลบวกนะคะ หลังคำว่าของคือผลบวก คำว่าผลบวกหมายถึงอะไร คำว่าผลบวกหมายถึง คือมันต้องบวกมาก่อน มันถึงจะเรียกว่าผลบวกถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมีมาจาก อ่ะ เป็นสองคูณกับผลบวก มันต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้ สองเท่าของผลบวก อันนี้คือ อันนี้คือผลบวก คือไม่รู้ตัวอะไรบวกกันละ แต่ว่าเขาเรียกว่าผลบวก เอามาบวกกัน เขาก็เรียกว่าผลบวก ถูกไหมคะ แล้วถึงจะไปเจอสองเท่า ถูกไหมอ่ะ แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น อ่ะ ค่อยๆแกะรอยนะคะ ผลบวกของอะไรล่ะ ผลบวกของจำนวนหนึ่ง ผลบวกของจำนวนหนึ่งกับใคร กับห้า อ่ะผลบวกอ่ะจริงๆไม่มีคำว่าบวกตรงนี้นะเนี่ย ผลบวกของจำนวนหนึ่งกับห้านะคะผลบวกจำนวนหนึ่งกับห้าเท่ากับแปด เห็นไหมคะครูพยายามทำโจทย์ให้มันใกล้เคียงกันเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้เขียนในรูปมันไม่ได้เขียนเป็นสมการได้เหมือนกันนะมันมีรูปแบบและก็มุมมองที่แตกต่างกันของโจทย์ที่ให้มานะคะแล้วก็ทำให้เขียนสมการได้แตกต่างกันนะคะอ่ะต่อไปสองในสามนะคะน้องๆไปเจอคำว่าสองในสามเมื่อไหร่หรือสองส่วนสามพวกนี้มันคือเศษส่วนนะคะสองในสามมันก็คือเศษสองส่วนสามนะของจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งคือตัวแปรให้เป็น c แล้วกันหลังคำว่าของเป็น c ได้เลยทันทีถูกไหมคะแสดงว่าสองส่วนสามคูณอยู่กับอะไร อ่ะแสดงว่าสองส่วนสามคูณอยู่กับ c ถูกไหมคะ มากกว่าอันนี้จะเจอบ่อยไอ้มากกว่าน้อยกว่าเนี่ยนะคะมากกว่า เจอมากกว่าเจอน้อยกว่าเมื่อไหร่นะคะโดยส่วนตัวเอ่อโดยส่วนตัวของครูเนี่ยครูใช้การลบแต่ว่าการลบของเราเราจะต้องให้ตัวมากเป็นตัวตั้ง นะคะการลบของเราเราจะให้ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ เวลาตั้งลบเนี่ยไม่ว่าจะเจอคำว่ามากกว่าหรือคำว่าน้อยกว่านะคะครูจะให้เป็นการลบทั้งสองวิธีแต่เป็นการลบโดยที่ให้ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะอ่ะ มากกว่าห้า แสดงว่ามันมีสองก้อนข้อมันมีอยู่จำนวนอยู่สองก้อนคือก้อนหน้า กับก้อนหลังก้อนหลังคือห้าอันไหนมีค่ามากกว่าก้อนหน้ามากกว่าก็เอาก้อนหน้าเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งลบด้วยอะไรลบด้วยห้าคำว่าอยู่คือเครื่องหมายเท่ากับ นะคะคำว่าอยู่คือเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับแปด แบบนี้เลยนะเมื่อกี้สองส่วนสามของจำนวนหนึ่งคือสองส่วนสาม c ถูกไหมคะมากกว่า ก็เอาเป็นตัวตั้งเลยแล้วใช้เครื่องหมายลบนะคะเอาตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะ มากกว่าห้าลบห้าได้เลยแล้วก็เท่ากับแปดนะทีนี้มาดูข้อที่สี่คล้ายกันเลยนะคะคล้ายกันเลยแต่มีคำว่าอะไรน้อยกว่าอันนี้คืออะไรเหมือนกัน อันนี้อ่ะสมมติครูให้เป็น d แล้วกันอันนี้ก็คือเศษสองส่วนสาม d ถูกไหมคะสองในสามของจำนวนหนึ่งน้อยกว่าห้าอยู่แปดนะคำว่าน้อยกว่าห้าทีนี้มันมีอยู่สองกลุ่มอ่ะมันมีอยู่สองก้อนจำนวนคือ อันนึงเป็นห้าอันนึงสองในสาม d ถูกไหมคะสองส่วนสาม d อันไหนมีค่ามากกว่า จากโจทย์ก็บอกแล้วว่าอันไหนมากกว่าห้ามากกว่าถูกไหมก็เขาบอกว่าไอ้ก้อนหน้าเนี่ยมันน้อยกว่าไงถูกไหมก็แสดงว่าห้ามีค่ามากกว่าครูก็จะใช้ห้าเป็นตัวตั้งค่ะ ใช้ห้าเป็นตัวตั้งลบด้วยสองส่วนสาม d เท่ากับแปด นะเห็นไหมคะคำว่ามากกว่าน้อยกว่าครูใช้การลบทั้งคู่แต่ว่าเวลาการลบเราจะใช้ตัวมากเป็นตัวตั้ง จะใช้ตัวมากเป็นตัวตั้งนะคะส่วนที่เหลือใช้ลำดับการเขียนเหมือนเดิมนะคะตามที่โจทย์ให้มาตามขั้นตอนตามลำดับนะ อ่ะน้อยกว่าห้าก็เอาห้าเป็นตัวตั้ง u แปด u ก็คือเท่ากับแปดโอเคทีนี้มาดูข้อที่ห้า ห้าเท่าของผลต่างอ่าเมื่อกี้เจอผลบวกไปแล้วผลบวกก็คือต้องมีวงเล็บแล้วผ่านการบวกมาก่อนถูกไหมคะผลต่างก็เช่นเดียวกันผลต่างก็เช่นเดียวกันก็คือต้องมีการ มีวงเล็บแล้วก็มีการ ลบมาก่อนนะคะดูนะคะห้าเท่าของผลต่างคำว่าผลต่างตรงนี้นะคะห้าเท่าห้าคูณกับผลต่างนะคะห้าคูณกับผลต่างผลต่างของอะไรล่ะผลต่างของจำนวนหนึ่งกับแปด ก็คืออ่ะ ซี ดี อี จำนวนหนึ่งกับแปด อ่ะกับแปด เท่ากับอ้าวเรียงตามขั้นตอนที่โจทย์ให้มาเลยเท่ากับอะไรเท่ากับสองเท่าของผลบวกอ่ะสองเท่าของผลบวกนะคะสองเท่าของผลบวกผลบวกของใครของจำนวนนั้นกับเก้า ของจำนวนนั้นก็ก็หมายถึงจำนวนเดียวกันนะคะกับเก้านี่ประมาณนี้นะคะรูปแบบของการเขียนสมการอันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นนะคะก็ปูพื้นฐานไปก่อนหรือว่าทบทวนไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอสมการจริงๆนะในตัวอย่างข้อสอบกันต่อเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะมาดูตัวอย่างโจทย์นะคะข้อแรกสำหรับโจทย์ปัญหาสมการนะคะเขาบอกว่าสองเท่าของจำนวนหนึ่งรวมกับสองในสามของจำนวนนั้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองถามว่าจำนวนนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะก็เริ่มต้นเลยคือเขียนสมการนะคะก่อนที่จะเขียนสมการก็ต้องรู้ กำหนดตัวแปรก่อนถูกไหมคะกำหนดตัวแปรก่อนอ่ะ ก็ตามท้องเรื่องเลยเราฝึกมาแล้ว สี่ห้า ข้อเมื่อสักครู่นะคะน่าจะพอทำได้แล้วนะคะอ่ะอันนี้ให้เป็นตัวแปรให้เป็น a แล้วกันนะสองเท่าของ a ก็คือ สอง เอ นะคะ สอง เอ รวมรวมกับคำว่ารวมก็คือการบวกถูกไหมคำว่ารวมก็คือการบวกบวกกับใครล่ะบวกกับสองในสามของจำนวนนั้นจำนวนนั้นก็หมายถึง a นั่นแหละนะก็คือสองในสามของ a เป็นคำว่าเป็นคือเท่ากับนะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเรียบร้อยสมการเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เป็นการแก้สมการนะคะอ้าวแก้สมการทำยังไง มันมีเศษมันเป็นเศษส่วนต้องกำจัดตัวส่วนก่อนทำยังไงกำจัดตัวส่วนก็นำคอรนอของส่วนคูณตลอดสมการคอรส่วนมีตัวเดียวก็คือ ก็นำสามคูณเลยนำสามคูณตลอดสมการนะคะนำสามคูณตลอดสมการเวลาคูณก็ต้องคูณทุกๆตัวนะคะเอานำสาม คูณตลอดสมการ ต้องคูณทุกตัวที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายบวกกับลบนะเพราะฉะนั้นสามจะต้องคูณตรงนี้สามจะต้องคูณก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้นะสามจะต้องคูณก้อนนี้ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้ทุกก้อนที่อยู่ระหว่างเครื่องหมายบวกกับลบนะคะอ่ะเอาสามคูณเข้าไปก็จะกลายเป็นสามคูณสองเป็น หก เอ บวกกับสามคูณเข้าไปตรงนี้ดูนะคะ เอาสามคูณเข้าไป เอาสามคูณเข้าไปเอาสามคูณเข้าไปนะคะมันก็จะตรงนี้จะตัดทอนได้หายเหลือเป็น สอง เอ ถูกไหมเท่ากับ สามคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบสอง สาม สองเป็นหกสิบห้าทดหนึ่งเป็นสี่ร้อยห้าสิบสอง เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบหกเอ้ยเออสี่ร้อยห้าสิบหกนี่บวกกันเป็น แปด เอ แปด เอ เท่ากับสี่ร้อยห้าสิบหกเพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับย้ายแปดมาหารนะคะย้ายแปดมาหารเพราะฉะนั้น a ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เลยตัดทอน แปด ห้า สี่สิบเหลือเศษห้า แปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกเพราะฉะนั้น a เท่ากับห้าสิบเจ็ดตอบข้อหนึ่งเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะอ่ะ เพื่อความชัวร์อยากจะตรวจคำตอบดูก็ได้ไม่มีปัญหานะคะถ้าอยากจะตรวจคำตอบดูก็จะเป็นอ่า สองเท่าของจำนวนหนึ่งถ้า a คือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด สองเท่าก็คือสองคูณกับห้าสิบเจ็ดเท่าไหร่คะเท่ากับอ่าหนึ่งร้อยสิบสี่บวกกับใคร บวกกับสองในสาม สองในสามของจำนวนนั้นก็คือสองในสามคูณห้าสิบเจ็ด สามตัดเป็นสิบเก้า สิบเก้าคูณสองเป็นสามสิบแปด อ่ะหนึ่งร้อยสิบสี่ บวกกับสามสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ สิบสองทดหนึ่ง เป็นสาม สี่ ห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสองอ่ะตรงเป๊ะเลยเห็นไหมคะโอเคได้คำตอบเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อแรกนะคะทีนี้มาดูข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่าน้อยมีเงินเป็นสองเท่าของ เอ่อน้อง น้อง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  นะคะลอกโจทย์ผิดนิดนึง อ่ะ น้อยมีเงินเป็นสองเท่าของน้องนะคะและน้องมีเงินเป็นสามเท่าของนุชถ้าทั้งสามคนมีเงินรวมกันเป็นแปดสิบบาทถามว่าสองเท่าของเงินที่น้องมีเท่ากับเท่าไหร่นะคะอันเนี้ย ต้องค่อยๆกำหนดตัวแปรนะคะสามารถที่จะกำหนดทุกคนเป็นตัวแปรได้หมดนะคะแต่ว่าจะกำหนดใครดีถึงจะง่ายนะคะถ้าในมุมมองของครูครูนิยมส่วนตัวนะส่วนตัวนะคะครูชอบกำหนดให้คนที่มีน้อยคนที่มีค่าน้อยที่สุดให้เป็นตัวแปร เพราะเวลาเวลาเขียนสมการมันจะเขียนไม่ไม่ค่อยงงมันจะบวกเพิ่มเพิ่มเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มอย่างเดียวนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราดูซิว่าใครมีเงินน้อยสุดเลยในบรรดาสามคนน้อยน้องแล้วก็นุชนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นนุชถูกไหมหรือไม่อย่างนั้นก็เอ่อเอาเอาคนที่อยู่หลังคำว่าของนะคะเอาคนที่อยู่หลังคำว่าของนะคะตรงนี้จะมีหลังคำว่าของสองคนคือน้องกับนุชแต่ว่าใครน่าจะน้อยกว่านุชน้อยกว่าครูก็เลยใช้นุชด้วยนะคะมันก็เลย กำหนดเลยไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่ากำหนดตัวแปรไม่ตรงกับที่โจทย์ต้องการก็ไม่เป็นไรสุดท้ายเราก็มาแทนค่าและหาค่าได้นะคะได้เหมือนกันนะคะมันแล้วแต่ข้อบางข้อก็สามารถใช้คำถามใช้ตัวที่เขาต้องการถามต้องการหาคำตอบเป็นตัวแปรได้แต่บางข้อมันอาจจะ เขียนสมการออกมาไม่สวยหรูหรือว่าเปลี่ยนเป็นสมการยุ่งยากนะคะมันก็เลยจะต้องดูความเหมาะสมของโจทย์ว่าแต่ละโจทย์แต่ละข้อควรจะใช้ตัวไหนเป็นตัวแปรนะคะอย่างข้อนี้เนี่ยครูอยากจะให้นุชนะ ครูจะใช้นุชเป็นตัวแปร x นะคะใช้นุชเป็นตัวแปร x ทีนี้เราก็ค่อยๆเขียนตัวแปรเพิ่มมันมีอ่ามีนุชมีน้องแล้วก็มีน้อยใช่ไหมคะ อ่ะเราค่อยๆไต่หาค่าของแต่ละตัวตามข้อมูลที่โจทย์ให้มานะคะนุชมานุชเนี่ยเกี่ยวข้องกับใครเกี่ยวข้องกับน้องถูกไหมคะเราก็มาดูประโยคนี้ เพื่อที่จะเขียน สมการนะคะเขียนความสัมพันธ์น้องมีเงินเป็นสามเท่าของนุชแสดงว่าน้องเนี่ย น้องเนี่ยมีเงินเป็นอ่าน้องเท่ากับอะไรเป็นคือเท่ากับสามเท่าของนุชนุชของเราคือ x ถูกไหมก็คือ สามเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นน้องเท่ากับ สามเอ็กซ์ สามเท่าของนุชนุชคือ x สามเท่าก็คือ สามเอ็กซ์ ถูกไหมคะหลังจากนั้นน้อยมีเงินเป็นสองเท่าของน้อง นะน้อย เป็นคือเท่ากับสองเท่าของน้อย เออของน้องโทษทีอ่ะของน้องถูกไหมคะน้อยเป็นสองเท่าของน้องแบบนี้ซึ่งน้องมันเป็นซึ่งน้องได้เท่าไหร่น้องน้องมี สามเอ็กซ์ ถูกไหมคะน้องเนี่ยมี สามเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นแสดงว่าน้อยเนี่ยมีจริงๆเป็นเท่าไหร่เป็น หกเอ็กซ์ เห็นไหมคะ น้อยมีจริงๆเป็น หกเอ็กซ์ อ่ะบาทบาทบาทรวมทั้งสามคนมีเงินรวมเป็นแปดสิบบาทเราก็ทั้งสามคนมารวมกันสิคะเป็น x บวกกับ สามเอ็กซ์ บวกกับ หกเอ็กซ์ เท่ากับแปดสิบบาทเห็นไหมคะเป็นแปดสิบบาทหลังจากนั้นทำไงต่อ ก็ เอ่ออันนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น สิบเอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ เท่ากับแปดสิบเพราะฉะนั้น x เท่ากับอะไร x เท่ากับแปดถูกไหมแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปตอบต้องมาดูคำถามถามหาอะไรถามหาเงินของน้องแล้วก็เป็นสองเท่าด้วยสองเท่าของเงินของน้อง หาน้องก่อนน้องเท่ากับเท่าไหร่ก็มาแทนค่าค่ะมาแทนค่าของน้อง นะเอามาแทนค่าของน้องน้องเป็น สามเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นน้องมีเท่าไหร่ น้องก็จะมีอ่าน้องก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะสามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่บาทแสดงว่าน้องมีอยู่ยี่สิบสี่บาทแต่โจทย์ถามหากี่เท่าสองเท่าก็คูณสองเข้าไปแสดงว่าสองเท่าคือสี่สิบแปดนี่คือคำตอบสุดท้าย นะคะแค่นี้เองนะคะไม่ได้ยุ่งยากมากนะอยู่ที่การฝึกฝนยิ่งฝึกบ่อยเท่าไหร่ยิ่งเก่งสมการนะคะ
คุณนะครับที่ดูมาจนถึงจบคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งใครที่ชอบนะครับเนื้อหาสาระนะครับในคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดตามพี่โยนะครับได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้เลย Facebook นะครับแฟนเพจสอบกพนะครับช่องทาง Line เพื่อรับข่าวสารนะครับที่ Line นะครับ แอท Gorporchannel ครับ หรืออีกช่องทางก็ติดตามกันที่เว็บไซต์ Gorpor.com ครับแล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ